เนี่ย เป็นหยังนี่ โอ้ เขาเอิ้นอันนั้นบ่แม่นบ่ ใบแมงลัก ผักอีตู่ บ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่ ปลูกติดยาก ติดอยู่มันหก ถ้าน้ำหลายก็ตุ้ยไปเลย เพราะว่า ชะอมก็มี มีสองแบบเลยชะอมครับ โอ้ หอมขนาดวะ ผักอีตู่บ้านเฮานี่ หอมขนาด เฮ้ย เจ้าคือมันบ่มีหนาม
บ่มีหนาม
นี่
นี่มันมีหนามสุกแล้ว
มันมีสองพันธุ์ พันธุ์แบบมีหนามกับแบบบ่มีหนาม เฮ้ย ปลาแห้ง ปลาอีหยังนั่นคือเฮ็ดเป็นแผ่นเนี่ย
โอ้ มันจะร้อยเอ็ดพุ่น
ปลาแห้งร้อยเอ็ดพุ้นน่ะ
เลย
โอ้ มาจากเมืองนอก
นำเข้า
นำเข้ามาจากเมืองร้อยเอ็ด นี่คือปลาแห้ง นำเข้ามาจากอิสราเอล เมืองร้อยเอ็ด
UA
โอ้ย LA มันสุกหรือเปล่านะ
สุกแล้ว แกไปแกง
มีก้างเนี่ย ก้างตำมันหนักเนี่ย
มีเขียวอยู่บ่แม่นบ่
เออ ใส่เห็ด มันมีแกงเห็ด แกงเห็ดใส่ปลา เมนูอีสานบ้านๆ เฮาเลยเด้อ กินท่ามกลางสายฝนเลยว่าฝนตกริน ดู แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แกงเห็ดใส่ปลา ยังคือใส่กากหมูพร้อมบัดนี้
สูตรก่อนเนาะ
เออ สูตรไผสูตรมันว่าซั่น ใส่เกลือ โอ้ โอ้ นี่นำเข้าจากอุบลราชธานีเว้ย
แซ่บเนาะ
แซ่บ ใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่ โอ้ พระเอก โจคนปะ <laughs> ทรงผม โอ้ ลูกชายเลย โอ้ ผักขาก็ใส่เป็นแหนงแนวนั้นเด้อผม
ใส่ดิ
โอ้
เป็นจะเปิดบาทขึ้นเนาะ บ่ได้เขาเนาะ
เออ โอ้ ชะอมเพิ่นก็ใส่เบิดกลางเลยเด้อ โอ้ ฮ้อนๆๆๆ ชิมมันก่อน แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดใส่ชะอม โอเค แซ่บแล้วล่ะ ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟก็บาด บ่ เอาถ้วยมาหำบ่